อืมอืมอืมสบายดีทุกคนมื้อนี้เราก็พาสนพาสโนว์กับน้ำตาลย่างลิ้น อันนี้ละอันฝนหาก็ตกเช้าเนาะพาเพิ่นออกมาย่างลิ้นตอนเช้าๆอากาศเย็นๆนี่
สโน
ยังเช้าๆอยู่เลยฝนหาก็เช้า
say hi ก่อนสโน สโนมา say hi ก่อน say hi สโน say hi ไหมสโนเอ้ย
โนขี้ดื้อ
สโนสโน
นี่ไงสโนสโนเปียกหมดเลย
ดื้อ
ตาล
เอ๊ะออกทางออกนอกทางอ๋อโทษกี่ตุ่มฟองจะนา
สโนโนโนสโน
นี่แต่สิไปทางหน้าอย่างเดียว
ดื้อแล้วไม่สนใจมันอืมน้ำตาลย่าน
บุมีไปเบิ่งกล้องจากคนเลยเนาะหือ
มันเศร้าๆเลยรถมันมา
โอ๊ยว้าวลุยน้ำ
อ๋อลุยน้ำนะสโนไวท์เห็นน้ำขี้ตมมักเล่นน้ำกินน้ำกินน้ำกินน้ำบ่ได้
เด้อบ่กินน้ำเปื้อน
เพื่อนเพื่อนกินบ่ได้อากาศเย็นๆเห็นไหมฝนหาก็เศร้าตกเมื่อกี้นี่ยังเศร้าอยู่เลย
ย่างซ่าๆก็ได้
ถ่ายแป๊บเดียวไปถ่ายโดน
<laughs> ถ่ายให้แป๊บเดียว
ลูก คนดังจะมีทุนดังนะ น้ำตาลแน่น้ำตาลไม่ใช่เป็นอย่างน้ำตาลตาลกินง่าย พาเพิ่นย่างเล่นแหน่เพิ่นก็อยู่แต่ในห้องหลายเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิอึดอัดใจร้าย
เนาะเดี๋ยวมันจะเป็นบ้ามันอยู่ในห้อง
อืม
เป็นโรคประสาทตาย
ผมมาเล่น เปื้อนหมดแล้วเมื่อนี่ก็อาบน้ำมา
เสียงหยังเสียงหยัง ไปเมื่อไป
ไปเมืองเมือง
ไปใส่อีกเมื่อไป
ไปพอแล้ว
ไปเมื่ออาบน้ำไปฮัลโหลเอ้ยอุ้มแมวไปแล้วไปไปไปเมื่ออาบน้ำไป ไป ยอมเมื่ออีก
ไปเล่นน้ำ
ไป ไปแลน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 ไปไปแลนแลนมาแลนไปไปแลนแลนแลนโอ้ที่แลนออกนางเลยแล้วเนี่ยเขามาไหนดิ ไม่ต้องสั่นตายย่างลอดลอดไป
ดอดขา
เอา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 
น้ำตาลนี่แน่ตาลลุยน้ำน้ำตาลย่านน้ำนะ <laughs> ลงเลยน้ำตาลไม่ลงน้ำ
ถามบ่มักบ่มักเพื่อน
ตาลหมูหมักเล่นน้ำเพื่อนนางนั่นเด่นนะป้าตัวไว้หลายชโนไว้สิลมนะงานนี้
เพื่อนไปละ ลุยไปลุย
ไปเมื่อละโนน้ำตาล
เอาลุยน้ำอีกเอาเอาลุยน้ำอีกเอา
ทุกคนบ๊ายบายเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบายโน้ยบายแนะน้ำตาล
เอาไปบ้าน
บ๊ายบายเนี่ยแอบมาสนใจมันจะลิ้น